กรุงเทพโพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องประเทศไทยวันนี้เป็นอย่างไรหลังผ่าน 8 เดือนคสช.โดยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 46.2 เห็นว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกตลอดระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมามีผลอย่างมากต่อบรรยากาศความสงบสุขของประเทศในปัจจุบัน ส่วนร้อยละ 35.3 เห็นว่ามีผลบ้างและร้อยละ 16.5 เห็นว่าไม่มีผล เมื่อถามว่ากฎอัยการศึกยังจำเป็นสำหรับคสช.และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการบริหารประเทศในสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่ ร้อยละ 70.4 เห็นว่ายังจำเป็น ในจำนวนนี้ร้อยละ 39.2 ให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันการชุมนุมที่อาจจะเกิดขึ้นและร้อยละ 31.2 เห็นว่าเพราะยังมีการสร้างสถานการณ์การวางระเบิดการก่อความไม่สงบ ขณะที่ร้อยละ 22.3 เห็นว่าไม่จำเป็น โดยร้อยละ 13.4 ให้เหตุผลว่าจะทำให้ดูไม่ดีในสายตาชาวต่างชาติและร้อยละ 8.9 เห็นว่าจะกระทบต่อการท่องเที่ยว เมื่อถามว่าเหตุการณ์ความไม่สงบทั้งเรื่องของการวางระเบิดที่รถไฟ BTS สถานีสยามและห้างพารากอนเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อท้าทายกฎอัยการศึกหรือไม่ ส่วนใหญ่ระบุนะครับว่าใช่ถึงร้อยละ 50.7 ขณะที่ร้อยละ 20.9 ระบุว่าไม่ใช่และร้อยละ 28.4 บอกว่าไม่แน่ใจครับ สำหรับความเห็นต่อคำถามที่ว่าปัจจุบันบรรยากาศในการ ไปท่องเที่ยวหรือว่าบรรยากาศในชุมชนหรือว่าจังหวัดที่ทุกคนอาศัยอยู่ยังคงมีความขัดแย้งความเห็นต่างและการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทางการเมืองหรือไม่นะครับส่วนใหญ่เห็นว่า ยังมีอยู่บ้างครับถึงร้อยละ 50.9 ขณะที่ร้อยละ 38.2 ไม่ค่อยเห็นส่วนร้อยละ 9.8 บอกว่ายังเหมือนเดิมครับ ผลสำรวจยังถามด้วยนะครับว่าการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและไม่มีคนต่อต้านจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการเลือกตั้งรอบหน้าว่าพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามจะสามารถหาเสียงได้ทั่วประเทศใช่หรือไม่ ร้อยละ 45.6 บอกว่าใช่ครับเพราะปัจจุบันความขัดแย้งลดลงมากถึงน่าจะสามารถหาเสียงทั่วประเทศได้ขณะที่ร้อยละ 40.1 บอกว่าไม่ใช่เพราะคิดว่าการต่อต้านการหาเสียงของฝ่ายตรงข้ามยังคงมีอยู่ครับ ส่วนข้อคำถามสุดท้ายนะครับถามว่าภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับส่วนใหญ่ร้อยละ 71.1 ระบุว่าดีขึ้นกว่าเดิมขณะที่ร้อยละ 19.6 ระบุว่ายังเหมือนเดิมและร้อยละ 6.9 ระบุว่าแย่ลงกว่าเดิมครับ ผลสำรวจครั้งนี้นะครับเก็บข้อมูลจากประชาชนทั่วภูมิภาครวมทั้งสิ้น 1,120 ตัวอย่างครับ
ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการพูดคุยกัน